สาวน้อยกันนะคะ น้องจันเจ้า ไม่ค่อยกินอาหารเป็นเด็กที่แบบกินน้อยมากอะ่ะ อ้อยก็เลยไปซื้อไอเนี้ยอะอะไรเขาเรียกผงที่มัน เป็นคล้ายๆอาหารเสริมไหมที่เขามันเพิ่มความอยากอาหารให้กับน้องแมวอะมาโรยให้กิน แล้วก็แบ่งอาหารพี่หูพับอะค่ะให้กินเพราะพี่หูพับก็กินไอรอยัลคานินนะคะ บางมื้อก็กินคานิว่าแล้วแต่ แต่ก็คือกินอาหารที่ค่อนข้าง จะเป็นอาหารที่ เกรดดีหน่อยเนาะ ก็แบ่งให้เขากินด้วย เพราะว่า มันกินน้อยไงเนี่ยพอให้กินอาหารเม็ดก็ต้องโรยไอ้ผงตัวนี้ลงไป เขาก็จะเล็มๆสวยเลือกได้ น้องหยกกับน้องดวงดีเล่นกันอยู่หลังบ้าน แต่คนงามนี้เขาไม่ออกจากห้องเลยค่ะ เขาจะอยู่แต่ในห้อง อร่อยไหมลูก ฮะ เขาจะอยู่กับแม่สามสีทั้งวันเลย แล้วก็นอนทั้งวันเลยแม่สามสีอะทำไมคะ สามสี นอนจังเลยนะคะ วันนี้ อ้อยก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะว่าเป็นเพราะอะไร เอ่อเหมือน YouTube ไม่ดันหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีคนเห็นโพสต์ของจูล่งเลยค่ะ แบบ มีคนช่วยมา ช่วยมาเท่าไหร่อ่ะ ช่วยมาพันสอง เพราะว่าจะเรื่องที่จะส่งตรวจชิ้นเนื้อน่ะมันทั้งหมด สามพันห้าร้อย นะคะ ก็มีคนช่วยมาแล้วตอนนี้ พันสอง ร้อย ก็ยังขาดอีก สองพันสามร้อย สองพันสามร้อย นี่ก็ยังเงียบกริบก็เลยไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้ส่งตรวจชิ้นเนื้อไหมอะค่ะ คือหมอเขาก็ บอกว่า เขามั่นใจว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้องจะเป็นมะเร็งผิวหนังนะคะ ไม่ใช่ โรคเชื้อราหรือว่าโรคผิวหนังทั่วไป จากที่เราเข้าใจ ตอนแรก อ้อยก็ยังคิดอยู่ว่า เอ่อ จูล่งมันเป็นผิวหนังแล้วทำไมเราล้างแผลใส่ยา ให้กินยาอยู่ทุกวัน ทำเช้าทำเย็น แต่ทำไมไม่ดีขึ้น ก็ยังคิดอยู่เหมือนกัน เพราะจูล่ง ที่ว่าอ้อยไปรับมาจากวัดประมาณสามเดือนได้แล้วเนาะ ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยอะ จนเนี่ยพอพากลับไปรอบนี้หมอเขาก็นึกเอะใจ ตอนแรกหมอก็คิดว่าเออเป็นแค่แผลธรรมดาเนาะ แต่เพราะว่าไปพบหมอสองหนสามหน แผลไม่ดีขึ้น มีแต่จะลุกลามมากขึ้น จนหมอเขาก็เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขามั่นใจว่าน้องน่าจะเป็นมะเร็งผิวหนังอะค่ะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์ก็ต้อง ส่งชิ้นเนื้อไปตรวจก่อน ถ้าเกิดว่าน้องเป็นมะเร็งจริงๆก็คงต้องหาแนวทางการรักษากันนะคะ ว่าจะทำคีโมหรืออะไรก็แล้วแต่ เอ่อ เขาเรียกว่าดุลพินิจของหมอนะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ ยังไม่มีงบที่จะ พาน้องที่จะส่งชิ้นเนื้อของน้องจูล่งไปตรวจเลยอะค่ะ อ้อยลงไปก็แบบเงียบกริบเหมือนคนไม่เห็นอะอ้อยลงในชุมชนก็มีคนดูอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า คนเองทั้งวันแล้วอะ อ้อยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ใหญ่ท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ เมตตาน้องจูล่งด้วยนะคะ คือการที่ว่าน้องได้ส่งตรวจชิ้นเนื้อเร็วเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้รู้เร็วว่าน้องเป็นอะไรกันแน่ แล้วก็ จะได้หาทางรักษาน้อง ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ อ้อก็ คิดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าจะเป็นมะเร็ง คือไม่ได้ไม่ได้คิดไปถึงขั้นนี้ เพียงแต่ว่านึกเอะใจเข้าใจว่าน้องจะเป็น เชื้อรากินเนื้อหรือเปล่า ไม่ไม่ได้คิดไปในทางมะเร็ง แต่ก็พอไปถึงมือหมอรอบที่ อันนี้เป็นรอบที่สามมาที่สี่แล้วอะที่ไปหาหมอจูล่งอะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ใจบุญท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ เมตตาพี่จูล่งด้วยนะคะ อย่างน้อยให้ได้รู้ว่าน้องเป็นอะไรจะได้หาแนวทางในการรักษาช่วยชีวิตเขาอะนะคะ เพราะนั้นมันเปื่อยเยอะเลยไง เมตตาพี่จูล่งด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ ตอนนี้ก็ชมความน่ารักของหนูไปก่อนนะ หนูนอนโชว์ความสวยค่ะ